คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม กระแสรถยนต์พลังงานไฟฟ้าได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ หลังจากที่รัฐบาลได้ให้การสนับสนุนใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ด้วยส่วนลดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พร้อมส่วนลดทางภาษีทำให้รถยนต์พลังงานไฟฟ้านั้นมีราคาถูกลงกว่าเดิม และล่าสุดก็มีแบรนด์หน้าใหม่อย่าง neta V ได้เข้ามาทำตลาดในบ้านเรา ซึ่งตัวรถนั้นจะสามารถวิ่งไกลถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ด้วยความจุของแบตเตอรี่ขนาด สามสิบแปดจุดห้าสี่ กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า ให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ภายในเวลา สามจุดเก้า วินาที ตัวรถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ต่อชั่วโมง สำหรับ hozon neta V นั้นเป็นรถ crossover ขนาดเล็กที่มีมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ตัวรถนั้นเป็นแบบ ห้า ประตู รับรองผู้โดยสารได้ถึง ห้า ที่นั่ง สำหรับราคาจำหน่ายอย่างไม่เป็นทางการนั้นราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมส่วนลดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ราคาขายก็อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมของแถมเป็นวอลชาร์จและประกันภัยชั้นหนึ่ง ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่กำลังจะซื้อรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เนื่องจากรถยนต์จากค่ายจีนนั้นเริ่มมีราคาถูกลงและสามารถจับต้องได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนั้นเราต้องมาลุ้นราคากันอีกทีหนึ่งว่าจะจำหน่ายที่เท่าไหร่นะครับ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันที หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ